เราถูกหลอกให้ทะเลาะกันมาร่วม100 ปี คนจำนวนน้อยจะปกครองคนจำนวนมากก็ต้องทำให้คนจำนวนมากอ่อนแอแต่ความสามัคคีใช้วิธีไหนเข้าไปยุแยงตะแคงรั่วใช้วิธีไหนปล่อยข่าวทำลายเข้าใช้วิธีไหนไปซื้อสื่อไว้คุมสื่อให้ได้ใช้วิธีไหนเข้าไปอยู่ในตุลาการ ไอ้พวกนี้พอเรื่องมากปุ๊บไปฟ้องมันแจ้งความมันแพ้ทุกคดีเพราะอะไรเพราะคนของมันเข้าไปนั่งอยู่ในตุลาการ ชัดเจนไหมครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้น วันนี้ย้อนหลังกัน 3-4 ตอนแล้วถามว่าต่อไปจะทำอะไรทำอย่างที่ทำอยู่ทุกวันนี้แชร์มันเข้าไปถล่มมันเข้าไปให้จมธรณีทุกอย่างจิ้มไปตรงไหนเน่าทั้งนั้นมันเหมือนช้างเน่า เอาใบบัวมาปิดก็ไม่มิดครับตอนนี้เน่าเน่าไปทุกองคาพยพ ดูฮาลาลครับมันหลอกลวงมาได้จนถึงทุกวันนี้หลอกเอาเงินงบประมาณของแผ่นดินไปสนับสนุนฮาลาลศูนย์ฮาลาลตั้งอยู่ที่ไหนครับตั้งอยู่ในมหาลัยจุฬาลงกรณ์ ใครเป็นคนเริ่มต้นครับสุรินทร์พิศสุวรรณสุรินทร์พิศสุวรรณคือใครครับลูกกระโปกบาปเลมเป็นไง เก็บฮาลาล เก็บฮาลาล ฮาลาล จะตั้งฮาลาลเป็นศูนย์ฮาลาลโลกอยู่ที่ประเทศไทยบ้าหรือเปล่าประเทศไทยคนกินหมู 90% จะไปหลอกแขกทะเลทรายเหรอเขาจะเชื่อเหรอ ประเทศมุสลิมที่ไหนจะซื้อสินค้าฮาลาลจากประเทศซึ่งเป็นเมืองพุทธจากประเทศซึ่งเลี้ยงหมูกันค่อนประเทศ คนงานในแต่ละโรงงาน กินหมู แล้วมันจะฮาลาลได้ยังไงท่านผู้ชมลองคิดง่ายๆแค่นี้ แล้วต่างชาติเขาก็รู้เขารู้ว่าฮาลาลจากประเทศไทย ไม่บริสุทธิ์เขาถึงไม่ได้ให้ราคา เขาถึงบอกว่าสินค้าจากประเทศไทยนี่ขอแค่มีอย.ก็พอแล้ว คำพูดนี้มาจากผู้ประกอบการเพราะฉะนั้นฮาลาลนี้หลอกแค่คนไทยและที่มันหลอกได้เพราะมีจอมกบฏเปรมนั่งเป็นเงาทะมึนจนซีพีต้องยอมมันเป็นขบวนการหลอกลวงผู้ประกอบการไม่จ่ายเหรอเดี๋ยวสรรพากรเข้าไปตรวจสอบสรรพากรมาจากไหนเครือข่ายของไอ้จอมกบฏเปรมไง ผู้ประกอบการก็ถือความรำคาญฮาลาลน่ะจริงๆต้องเรียกว่าส่วยหรือเก็บค่าคุ้มครองก็เหมือนที่โจรใต้มันเก็บค่าคุ้มครองที่4จังหวัดชายแดนใต้ไงครับ นี่คือการเก็บค่าคุ้มครองแต่เป็นการเก็บค่าคุ้มครองที่มโหฬารที่สุดเพราะเก็บได้ปีหนึ่ง300,000 ล้าน ภาษีไม่ต้องจ่ายเงินเอาไปไหนไม่ต้องชี้แจง เป็นไปได้ยังไงประเทศไทย นี่คือตัวอย่างของการหลอกลวงที่ใหญ่ที่สุด ในรอบ200 ปีตั้งแต่สมเด็จพระเจ้าตากสิน ท่านทรงมรณะถ้าท่านไปผนวด มุสลิมเติบโตขยายขึ้นมาอาศัยที่คนไทย ทะเลาะกัน อิจฉากันมันก็เข้าไปแทรก ทำให้มันเข้าสู่ระบบราชการทำให้มันเข้าสู่ระบบการเมือง ทำให้มันสามารถดึงคนพุทธเข้าไปเป็นมุสลิม และมันรู้ว่าคนพุทธเจ้าชู้มันก็เอาผู้หญิงมาซื้อเอาเงินมาให้เอาอำนาจมาล่อมันขยายตัวเต็มบ้านเต็มเมือง แถมยังกวักมือเรียกแขกทะเลทรายกวักมือเรียกแขก ตาลิบันกวักมือเรียกแขกเขมรมา เข้ามาล้อมให้เต็ม แล้วยึดมหาไทยแล้วออกบัตรประชาชนให้มุสลิมเหล่านี้ผู้ไทยยังไม่ได้มีบัตรประชาชนไทย หนวดเครารุงรังยิ่งกว่าผมเนี่ยชื่อสมชาย ขึ้นเครื่องบินพูดไทยไม่ได้แต่มีบัตรประชาชนไทย นี่ครับมันทำกันแบบนี้ แล้วข้าราชการของเราส่วนใหญ่ก็หิวเงินซื้อได้ เห็นเงินในตัวอ่อนปวกเปียกไม่สนใจประเทศชาติเอาตัวเองไว้ก่อนเพราะเห็นเพื่อนขับรถป้ายแดง ตัวเองต้องขับรถป้ายแดงก็ต้อง เอาเงินคอร์รัปชันแล้วแขกพวกนี้เป็นผู้ว่าก็มีเป็นอธิบดีก็มี เห็นไหมครับมันก็ขนเข้ามาเต็มบ้านเต็มเมืองทำกันเป็นกระบวนการ เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้แฉมันไปเถอะท่านผู้ชมแฉมันก็ไป พูดมันก็ไปถ้าไม่อยากจะถูกฟ้องก็ไม่ต้องเอ่ยชื่อแต่แฉก็ไปถล่มมันให้จมธรณีเราจะไม่มีวันให้มันยึดประเทศชาติของเราเราจะไม่มีวันให้มันมองว่าเราเป็นพวกหน้าโง่ เราต้องรู้เท่าทันมันเกิดเป็นคนไทยไม่ใช่ทาสแขก เกิดเป็นคนไทยไม่โง่กว่าแขกจำเอาไว้นะครับไอ้พวกแขกมาลายูตอนนี้ดิ้นพร่าน ดิ้นพร่าน ถ้ามันไม่ดิ้นพร่านท่านผู้ชมมันจะไม่มีภาพนี้ท่านผู้ชมดูภาพนี้ครับนี่ครับท่านผู้ชม ถ้ามันไม่ดิ้นพร่าน มันจะไม่มีภาพนี้ ออกมาแล้วครับมีภาพผมอยู่ข้างบน เขียนว่าไม่สู้ก็สิ้นชาติสิ้นแผ่นดินข้างล่างเขียนว่าไงครับบิ๊กมุสลิมรุมฟ้องไอเพชรทอง7คดีที่ไหนศาลยะลาศาลนราธิวาสศาลปัตตานีเห็นไหมครับไอ้พวกขี้ฟ้อง แต่ละคนบิ๊กบิ๊กทั้งนั้น เป็นถึงระดับประธานรัฐสภาเป็นถึงรัฐมนตรีรัฐมนตรีช่วยเป็นหัวหน้าพรรคเป็นเลขาธิการพรรค แต่มาฟ้องนักรบ ที่ไม่มีตำแหน่งอะไรเลย แล้วฟ้องที่ไหนครับฟ้องที่4จังหวัดชายแดนใต้ กล้าหาญไหมครับ ไอ้บิ๊กมุสลิมเหล่านี้กล้าหาญไหมครับฟ้องที่ไหนครับฟ้องที่บ้านตัวเอง